สวัสดีครับพี่น้องครับ ผมพาเลาะครับพี่น้องครับ ตอนนี้นะครับพี่น้องครับ เฮากลับมาฮอดนะครับ หน้าทางเข้านะครับ คอนพะเพ็ง เมืองโขง แขวงจำปาสักครับพี่น้องครับ วันนี้ก็สิไปเก็บภาพบรรยากาศงามๆ ครับ คอนพะเพ็งก็ถือว่าเป็นน้ำตกนะครับ ที่มีกั้นกลางแม่น้ำโขง 100% เลยครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นบรรยากาศสิเป็นจังใดก็สิพาพี่พาน้องไปเบิ่งครับ ตอนนี้นะครับก็ยังเงียบสงบอยู่ครับ นี่เป็นบรรยากาศด้านหน้าครับ ด้านหน้า โอ้ย วิทยา วิทยาสมุนไพรนะครับ โอ้ย มาซื้อซอยยายเด้อ
มา มา มา
อันแก้อีหยังนี่ยายนี่
ตัวนี้แปลว่ายาบำรุงร่างกาย
โอ้โห
แก้เจ็บหลังปวดแอว
โอ้ย เป็นยาดียานี่
นี่พวกเจ็บแอวบักไขหลัง ตัวนี้กำลังสร้างสารกำลังเสือโคร่ง มันเป็นยากำลังตัวนี้สาวน้อยตัวเดียว
มีแต่กำลัง กำลังเสือครับ เดี๋ยวจะออกมาก็ได้
อันนี้
ครับพี่น้อง ไอ้พวกนี้สมุนไพรครับด้านหน้าครับ โอ้ย คนนี้ครับ เอ้ย
แม่นนาง
เดี๋ยว เดี๋ยว เบิ่งแต่ยาดิ อันนี้แม่นหยังนะนี่ แม่นหยังนี่ โอ้ อันนี้ โอ้ น้ำมีแห้งเลยเนาะ น้ำค้างครับ เป็นน้ำค้าง เออ อันนี้น้ำอ้อย อ้อย
เอาว่าเอาน้ำอ้อยซอยบ่
เออ โอ้ เดี๋ยวออกมาก็ เอาหวานมันสิขึ้นก่อน ครับพี่น้องครับ อันนี้ก็เป็นไอ้คอนพะเพ็ง อีกไก่ย่างอีกไก่บ้าง โอ้ย มาฮอดแล้วครับ มาฮอดแล้วเด้อครับ
น้ำตกตาด
เออ
ลองยืนก่อน ยืนก่อน ยืนก่อน ยืนก่อน
นะครับ คอนพะเพ็งเนี่ยครับ คอนพะเพ็งเนี่ยครับ เดี๋ยวเอาจับนะ
ตกคอนพะเพ็งครับ
พี่น้องครับ คอนพะเพ็งนี่ก็อยู่ในเขตการปกครองของเมืองโขงครับ
แม่นบ่ โอ้ แม่นเลย
แขวงจำปาสักครับ เต้นหลายครับ เมื่อคืนนี่ลงๆ ลืมๆ แดนซิ่งเยอะ เดี๋ยวให้พี่ใหญ่ครับ เข้ามาครับ
แดนเยอะ
Yes.
Very dance. Okay. Okay, okay.
เฮ้ย เฮ้ย
What's your name? Tom. Tom, oh, Tom. สุริยะ เต้ง Okay. Where you from?
ไอ้ต้อง
ต้อง Tom.
ลม
Yeah, where are you from?
โอ้ ไอ้ Thailand.
Thailand. Yes, very nice. Very good. Where you from? UK, England. England. Yeah.
ลาว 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 Lady ลาว โอ้โห อุ้ย โอ้โห นักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับ หลายครับพี่น้องครับ ครับ โอ้ ทักทายสบายดีครับ นี่ เว้าภาษาอังกฤษเก่งๆ ครับ
อันนี้น้ำอ้อย อันนี้ อันนี้น้ำอ้อย
อันนี้น้ำมีแฮงครับ
น้ำมีแฮงเลย
นี่ คนนี้ครับ เว้าภาษาอังกฤษเก่งๆ อังกฤษ อันนี้ โอ้ เนี่ย ฝรั่ง ฝรั่งก็เก่ง
คุณพูดอังกฤษได้ไหม ได้
อังกฤษ
อังกฤษ
เออ โอ้ย ต้องขนาดนั้น
ดอลลาร์หนึ่งจักบาทนี่เดี๋ยวนี้
33
อันนี้ how much? 10 dollar.
1 ดอลลาร์ 10 ดอลลาร์
10 ดอลลาร์ 10
300 กว่าบาทนะ 300 กว่าบาท
ประมาณ 340 บาท
340 บาท 340 บาท 340 บาท
นี่ลดให้เราซะ
อันนี้เป็นของที่ระลึกนะครับ
ขายเท่าไหร่ก็ดี
ของที่ระลึก ที่ระลึกครับ โอ้ย ครับ ก่อน อันนี้เป็นน้ำอ้อยครับ น้ำอ้อย น้ำอ้อยนะครับ น้ำบ่มีแฮง อุ้ย นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเยี่ยวกันครับพี่น้องครับ นะ <laughs> อันนี้เขามาคาเฟ่
ยินดีต้อนรับมาคนละตัว
ถ่ายรูปในแล้วรูปมองเขา มองเขา สองสาม
ไปห้องน้ำกันครับพี่น้อง สบายดี คอนพะเพ็ง 50 พัน 50 พันก็ 50 พันก็ประมาณ 100 นะ
นี่เนาะ นี่
ประมาณ 100
ก็มีแต่ยังได้สไปเดอร์แมน
ฮะ โอ้ คักเลย เข้าห้องน้ำกันครับ เข้าห้องน้ำกัน นี่นะครับ คุณพี่คนนี้อยู่ที่น้ำตกคอนพะเพ็งครับ นะ เป็นตาดที่สวยงามที่สุดนะครับ แถวอินโดจีนเลยเนาะ อินโดจีนเลยนะครับ ตอนนี้เขาสิย่างไปครับ แต่ว่าผู้นี้นะครับ เป็นนางฟ้านะครับ เพิ่นมาเฝ้าประตูสวรรค์ครับ ผู้ใดเข้าไปนี่มีแฮงเลยครับ มีแฮงเลย หน้าบูดหน้าเบี้ยวเข้าไปก็มีแฮงครับ ประตูสวรรค์ครับ ประตูสวรรค์เพิ่นคนละ 2,000 กีบอะ 2,000 กีบนะ เนี่ย ผู้ใดเข้าไปก็มีแฮงครับ ผู้ใดเข้าไปก็มีความสุขนะครับ นะ อมทุกข์มากอะ บ่ได้มีความสุขครับพี่เพชรนะครับ นะ ถ้าผู้หญิงนะครับ ผู้หญิงแถมเจียฟรี ผู้ชายครับ ผู้ชายต้องได้ซื้อเลย นั่นแหละ ไม่ได้ <laughs> นะครับพี่น้องครับ เฮาก็สิพร้อมลุยแล้วครับ อุ้ย อันนี้เป็นบ้านทรงโบราณครับพี่น้อง บ่อยากว่าทรงไทยหรือทรงลาวแล้วครับ ทรงโบราณนะครับ สวยงามมากๆ เลย เดี๋ยวนะครับ รอได้ครับ โอ้ย กำลังถ่ายรูปครับ นะ จากการถ่ายภาพถ่ายหยังเฮากะขนาดเลย เปิดประตู เอ้ย ขนาดครับ ตอนนี้นะครับ เฮากะมาอยู่นะครับ กรุณาต่อแถวครับ ว่า
อ๋อ ต่อแถวได้ลูก
เออ นะครับ
โอ้
แล้วล่ะ เข้าไปนี่ ปี้นี่ค่าธรรมเนียมเท่าไหร่ เท่าไหร่
จ่ายเงินค่าลูก
ฮะ 30,000 กีบ 30,000 กีบ
จ่ายเงิน จ่ายเงิน
นอรัก
รัก
โอ้โห เออ เอา ว่าได้ เชิญ เชิญ เชิญมาเที่ยวฮะ มา มา เชิญ มา ไป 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 เดี๋ยวช่องอ้ายนี่คนเบิ่งล้านหนึ่งเนี่ย
เชิญ เชิญชวนมานะครับ
เชิญชวนมาเที่ยว มาเที่ยวลาว มาเที่ยวลาว
น้ำตกคอนพะเพ็ง เฮาบริการแบบไหน
เฮามาเที่ยวคอนพะเพ็งนะครับ เฮาก็ต้องมาติดต่อนี่
ต้องมาติดต่อ
ติดต่อนี่
บ่ ต้องไปซื้อตั๋วก่อน
ซื้อตั๋วก่อน ซื้อปี้ ตั๋วกับปี้อันเดียวกันเนาะ
แม่น
เท่าใด
คนละ 30,000 กีบ
คนละ 30,000 กีบนะครับ
ประมาณ 50 บาท
30,000 กีบนะครับ พี่น้องครับ
แม่น ประมาณ 50 บาทต่อคนหนึ่ง
นั่นหมายความว่า
ถ้าเป็นเงินไทย 50 บาทถ้าเป็นดอลลาร์นี่
โอ้ เออ เออ โอ้
ดอลลาร์ครึ่ง
เออ เออ
200
ครับพี่น้องครับ อันนี้น้องรัก อันนี้น้องหยัง น้องหยัง
วิจิตรา
น้องวิจิตรานะครับ ติดต่อเพิ่นเด้อครับ
น้องจิตตา
โอ้ย บ่อนซื้อ บ่อนซื้อทางพุ้นครับ
โอ้ ละอ่อน ละอ่อน
ไปทางไหนครับ มีแต่ผู้หญิงเคียงข้าง ไปก่อนได้เนาะ
ด้วย
นะ ขอบใจเด้อ อีหล่าเด้อ
อันเพิ่นใจ
บ่อยากฝากเบอร์โทรไปหาผู้บ่าวทางไทยเลยวะ
อยากฝากอยู่
เอาเบอร์ใด เบอร์ใด เบอร์ใด เบอร์ฮ้านเฮา เบอร์ฮ้านเฮา
ต้องเห็นหน้า
เบอร์ 5 เบอร์ฮ้านเฮา เบอร์ฮ้านเฮา เอาเบอร์ฮ้านเฮาอะ บ่ติดต่ออยากมาเป็นคณะเด้อ กรุ๊ปทัวร์มาลงนี่ มีเบอร์บ่ ว่าอยากเฮาแบบว่าอยาก
บ่มีเลย ถ้าว่ามีแต่เบอร์ส่วนตัว
โอ้ ไปเห็นหน้ากันเนาะ เฒ่ากว่านี้หน่อยเดียวดอก
เฒ่ากว่านี้
ตอนนี้ยังบ่เฒ่า
เออ อายุหลายสินะครับ อ่ะ ขอบใจเด้อ ไอ้น้องวิจิตรา น้องรักนะครับ
มาฮอดแล้วมองเลยอายุหลาย
เรื่องเนี้ย ครับพี่น้องครับ นะครับ ตอนนี้นะครับ เราก็ไปแล้วครับพี่น้อง เราพาเขาว่าสำหรับปี้นะครับ ปี้ที่เขาต้องซื้อนะครับ ที่เขาต้องซื้อก็คนละ ถ้าเป็นเงินไทยก็ 50 บาท ถ้าเป็นเงินกีบนี่ก็ 30,000 กีบนะ 30,000 กีบนะ คอนพะเพ็งนะครับ โอ้ ด้านหน้าเป็นใหม่ครับพี่น้องครับ นะ ได้ยินเสียงน้ำนะครับ ได้ยินเสียงน้ำละ ได้ยินเสียงน้ำ อยู่นี่ต้นไม้มณีโคตรเพิ่นเอาขึ้นมาเนาะ มันโค่นแล้วเนาะ มันเท่าใดบูชาบ่
แม่น ชุดหนึ่ง 20,000
ชุดหนึ่ง
แม่น 20,000 กีบ
ชุดหนึ่ง 20,000 กีบครับ เฮาสิไปขอพรว่าให้อยู่ดี
อันนี้ 6,000 กีบ
โอ้ 6,000 ชุดหนึ่ง 20,000
เอาจักชุดอ้าย สองชุดบ่
ชุดหนึ่งเท่าไหร่ก็
20,000 กีบจ้ะ
20,000 เอาสองชุด สองชุด
สองชุดเนาะ สองคนเนาะ
เอาไต้ไปที่พี่ได้บ่
โดยอ้าย ผู้นั้นเอาบ่
นะครับ ตอนนี้นะครับ ชุดนี้นะครับ ชุดหนึ่งนะครับ ชุดหนึ่งนี่มีอันนี้พร้อมบ่
โดยแม่น
โอ้ ดิ 20,000 กีบ เฮาสิไปขอพร ไปเคารพดอกไอ้
ต้นไม้มณีโคตร
ต้นมณีโคตรครับ มันโค่นตั้งแต่ปีไหนก่อนนะครับ คุณลงมาพาเลาะนี่มาเทื่อก่อนนะครับ หลัก 10 ปีปลายพุ้นละนะครับ มันกะอยู่ มันสิอยู่กลางแม่น้ำของ แต่ว่าเดี๋ยวนี้
สองชุดนะ
ยังบ่ทอนเท่านี้ ยังบ่ทอนเท่านี้เนาะ
โอ้ อ้ายให้ใบหยัง
ใบแสนนะ
ใช่ ยังบ่ทันเห็น
เฮายังบ่ให้บ่
โดย
โอ้ย เฮาลองให้ตัว เฮาลงมายัดใส่พี่ว่า การได้ที่เรา เฮ้ย
อันนั้นทางมัน เอาตัวนี้ก็ได้ สองชุด เอาไว้ขึ้นกัน เดี๋ยวหาย 60,000
เอ้ย ลืมมาแล้วเท่าหน้าเท่าหลังครับพี่น้องครับ ไอ้ชายของเฮานะครับ ก่อนเฮาสิไปเบิ่งนะครับ ความสวยความงามน้ำตกคอนพะเพ็งกัน หอต้นไม้มณีโคตรครับ โอ้ย <laughs> นะครับ เพิ่นที่อัญเชิญขึ้นมาไว้นี่นะครับพี่น้อง ต้นไม้มณีโคตรเนี่ยก็ถือว่าเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์นะครับ เดี๋ยวมื้อหนึ่งนะครับ มื้อหนึ่งตุ๊ลุงพาเลาะกะสิเอานะครับ สิเอาประวัติของต้นไม้มณีโคตรมาเล่าปันพี่ปันน้องเบิ่งนะครับ แต่ว่า โอ้ย ไอ้ชายเฮามาถ่าแล้วครับ มาถ่า
โอ้ย สบายดี สบายดี สบายดี
ไอ้ชายเฮามาถ่าแล้วครับ โอ้โห เอาเกิบไป
สุขภาพแข็งแรงเจ้า
โอ้ย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์สองฝั่งของปกปักรักษาเจ้า
ครับพี่น้องครับ เป็นต้นไม้มณีโคตรนะครับพี่น้อง เพิ่นก็มาเอ็ดหอไว้ให้พี่ให้น้องนะครับ ได้เคารพ ได้กราบ ได้ไหว้ ได้บูชาครับ ได้ขอพรนะ ครับพี่น้องครับ นะ อันนี้ด้านหลังของตู้ลมนะครับ ครับ อันนี้เป็นนะครับ ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ ต้นมะนิโครธ แต่ก่อนตั้งอยู่กลางแม่น้ำโขงครับ เดี๋ยวนี้นะครับ อันนี้เป็นสัญลักษณ์ของการบ่เที่ยง เป็นสัญลักษณ์ของวัฏฏะสังขาร บ่ว่าคน บ่ว่าสิ่งมีชีวิตต่างๆ นะครับ มีการแก่ เติบโต แก่ เน่าเปื่อยไปตามกาลเวลา ที่กัน เฮาก็มากราบขอพรแล้วครับ อยู่ดีมีแฮงนะครับ ให้จากโรคจากภัย ให้สมหวังดังตั้งใจ ในหลายสิ่งนะครับ ไปพี่น้อง ไปเบิ่งน้ำตกครับพี่น้อง น้ำตก ครับ ครับพี่น้องครับ นี่คือความสวยงามของน้ำตกคอนพะเพ็งครับ นะ กล่าวกันว่าน้ำตกคอนพะเพ็งนะครับ สิมีอยู่ 10 ชั้นครับพี่น้อง ช่วงนี้หน้าแล้งครับพี่น้องครับ นะ เป็นตาดเป็นหินเลยครับ ที่ขวางกั้นแม่น้ำโขงนะครับ 100% เลยครับ นะครับพี่น้องครับ มาฮอดแล้วครับ โอ้ย สวยงามมากๆ เลยครับพี่น้องครับ สดชื่นครับ แต่น้ำที่น้ำนี่นะครับ น้ำก็จะน้อยไปนิดนึง น้ำก็จะน้อยไปนิดนึงนะ อากาศของลาวนะครับ ก็มาเฮ็ดนะ ครับพี่น้องครับ สีเขียวเลยครับ ถ้ายามฝนน้ำก็สิเต็มเลยครับ น้ำก็สิเต็มเลย ปีนี้นะน้ำโขงลดลงเยอะนะครับ ลดลงเยอะ เนื่องจากทางเหนือก็มีเขื่อน มีเขื่อนนะครับ กั้นแม่น้ำโขงหลายแห่งหลายที่ นับตั้งแต่ประเทศจีน นับตั้งแต่ทางลาวก็มีนะครับ นอกจากนั้นก็แม่น้ำลูกต่างๆ แม่น้ำลูกต่างๆ ก็มากั้นหลาย สำหรับน้ำตกคอนพะเพ็งนะครับ ถือเป็นน้ำตกนะครับที่สวยงามที่สุด สวยงามในหนึ่งในอินโดจีน อินโดจีนมีไทย เขมร เวียดนาม มัน พม่า นะ ตั้งอยู่ที่เมืองโขง เมืองโขง แขวงจำปาสัก สปป.ลาว ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์มณีโคตรครับ โค่นแล้วครับพี่น้องครับ โค่นแล้วครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นป้ายแต่ก่อนครับพี่น้อง แต่ก่อนต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์หรือว่าต้นมณีโคตรข้างหลังเลยครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็มันล่มมันพังครับ ล่มไปไว้ เดี๋ยวจั่งมาถ่าย เฮาก็สิพาชมนะครับ พาชม พาชม พาเบิ่ง โอ้ย ตามดิ เชิด เชิด อย่าฟ้าวไปไวนะ เฮ็ดคลิปแต่บึดก่อน เชิด เชิด เฮ็ดคลิปแต่บึดก่อน อย่าฟ้าวไปหลาย เฮ็ดคลิปมันได้ไหม โอ้ย เฮ้ย อันนั้นไปไวแล้วเบิ่งรูปอะไรอย่ามา ที่เราเคยกินบ่ครับ หมากนอตได้ครับ บ่ได้ว่าเคยกินผู้สาวได้ เคยกินหมากนอต เคยกินบ่ บ่แม่นหมากเยียสเลย หมากนอต สาวอยู่ตรงงามอ่ะ ตัวฝาแฝดบ่นี่ บ่ แล้วคือกันเลยไป คนสวยๆ โอกาสสิ จะเป็นฝาแฝด ผู้ใดเป็นพี่เป็นน้องบ่นี่ ผู้ใดเกิดก่อน
ข้อยเป็นเอื้อย
บอกเอื้อยนี่เกิดตามหลังแม่นบ่ ฮะ เอื้อยนี่เกิดออกตามหลังเลยเนาะ หรือว่าคนละเทื่อบ่ บ่ได้เป็นฝาแฝดบ่ โอ้ คือ โอ้ ฝาแฝด เออ เพิ่นจื่อบ่ได้ เพิ่นออกตามหลัง เป็นเอื้อย อันนี้เป็นเอื้อยใหญ่บ่ นะครับ กำลังปรุงหมากนอตครับ โอ้ เป็นลงเอาของเพิ่นเลยเป็นโทษแล้วนี่ หมากอิสน็อต อันนี้ <laughs> เป็นของมีกำลังครับ ของมีกำลัง ใครได้กิน <laughs> รู้ไหมครับว่าอันนี้คืออะไรครับ อันนี้มันยังครับ อ้อย อ้อย ฮ้องแฮงก็บ่ได้ สาว ข้างหลังชื่อว่าจังได สิไปบอกลูกชาย ชื่อว่าจังไดตัว
สด
ชื่อ ฮะ
สด
สด นั่นเลยจ้ะ
ใส ใส
สดใส สดใส สองพี่น้อง จานโอมเอ้ย ดีสองไอ้น้อง เจ้าสิเอาไผ สิเลือกไผล่ะ เว้ามาระหว่างสองคน เอาน้องสดกับน้องใส อันนั้นไอ้พี่สุกวะ พี่สุกวะ เอ้ยสุกวะ ชื่อสุกบอกคนนี้ ฮะ
ดีม ไม่ดีม
ชื่อดีม โอ้ นะครับ อันนี้น้องสดใสด้วย นี่ ผู้นี้เป็นเอื้อย ผู้นี้เป็นเอื้อย เออ ผู้นี้เป็นน้อง ฝาแฝด ฝาแฝด
งานเป็นสองเลย
เอาไปยิ้มเนาะ โอ้ย เพิ่นมีลูกชายเด้ หล่อๆ ลูกชายเพิ่นนะครับ อันนี้เป็นสาวแม่ค้านะครับ หน้าจุดชมวิวนะครับ ของน้ำตกคอนพะเพ็ง ต้นมะนีโคตรมันอยู่บ่อนนี้นะนางเนาะ แต่ก่อนอยู่บ่อนนี้นะ ฮะ น้ำมันนอดบ่ ยังชาเขียวเนาะ เอ้ย มา โอ้ย กินแซ่บ
เฮ้ย
หมากนอดครับ
เอาทั้งสอง ค่าดองบ่เกี่ยง
นี่ น้ำหมากนอด น้ำหมากนอด เฮ้ย you drink food, drink food, drink food. หมากนอด ไม่ใช่ไม้เยียดนะ หมากนอด
หมากหยัง
หมากนอด
หมากนอด
เออ
เออ
หมาก is not ไม่ใช่ เต็มอิ่มแล้วครับพี่น้องครับ มาชมนะครับ นักท่องเที่ยวก็กำลังหลั่งไหลมาครับพี่น้อง กำลังหลั่งไหลมานะ หลั่งไหลมาเทมา โอ้ย เอา โอ้ย จ้า โอ้ย จ้า โอ้ย ครับพี่น้องครับ นะ มาชื่นชมความงามของ น้ำตกคอนพะเพ็ง ไนแองการาของ สปป. ลาว นะครับ อันนี้เป็นบริเวณทั่วไปครับพี่น้องครับ บริเวณทั่วไป ขยับใกล้ๆ ครับพี่น้อง อันนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นสั้นๆ ครับพี่น้อง สั้นๆ ที่จากลาพี่จากน้องนะครับ เฮากะสิไปนะครับ ดอนเดชนะครับ นะ ดอนเดชก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่มีร่องรอยประวัติศาสตร์ สิเก็บสิกอบสิกำมาให้พี่น้อง เอามาเล่ากันพี่น้องฟัง เอาที่ไปล่องนที ในมหานที 4,000 ดอน 4,000 ดอนครับ เกาะแก่งเยอะแยะมากมายครับ ที่ดอนเดช เจอกันที่ดอนเดชครับ และคลิปนี้อยู่ดีมีสุข จากลาไปครับ สาวๆ สาวๆ กำลังมาเยอะครับ โอเคครับพี่น้องครับ บ๊ายบายครับ